สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะพบกันยามเย็นค่ะ วันนี้ช่างซนอีกแล้วค่ะ มาทำระเบียงนะคะ ทำระเบียงบ้านไม้เนาะ เล่นไปสักเกือบจะแล้วเสร็จเลยค่ะ เหลืออีกนิดเดียว นี่นะคะเป็นระเบียงนะคะระเบียงรับลม บ้านสวนร่มไม้ของพี่นาเนาะใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ บอกว่ายังไม่ให้ทำนะคะซนนะคะ มาทำระเบียงเนาะ ก็ เกือบจะแล้วเสร็จแล้วนะเป็นวัสดุอุปกรณ์จากบ้านสวนร่มไม้หลังเก่าทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ได้ซื้อใหม่เลยนะคะ ระเบียงก็รื้อมาทำตรงนี้เนาะ เนี่ยพี่นาก็ ชอบมานอนรับลมตรงนี้นะคะกลางวันโอ้โห บอกได้เลยว่าลมพัดเย็นสบายทั้งวันเลยค่ะ ลมจากชายไผ่เนาะ จากทุ่งนาก็พัดเข้ามาพอดี ก็เหลือระเบียงอีกด้านหน้าอีกนิดนึงนะแล้วก็ ทำฝานะก็ ทำฝาเสร็จก็อาจจะ ทาสีเนาะ ทาสีกันปลวกซะหน่อยนึงนะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นไม้เก่าทั้งหมดเลยนะรื้อมาทำนะไม่อยากให้เสียไปเฉยๆเนาะ ก็ตามอัตภาพเนาะตามเนื้อไม้ที่เราเหลืออยู่นะคะ ถ้าซื้อไม้สวยๆมาทำใหม่เลยก็อาจจะสวยกว่านี้นะคะเต็มที่แล้วค่ะ ความสุขเนาะความสุขของคนแบบว่าชอบบรรยากาศแบบนี้นะแล้วก็ ชอบบ้านหลังน้อยๆด้วยเนาะก็พี่นาก็พามาอัปเดตอีกแล้วนะ จ้ะก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆเนาะ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ จะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่ทำฝาเรียบร้อยทาสีเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวพี่นาจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ